เตรียมวัตถุดิบนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมะพร้าวนะคะ บัวลอยแก้ว ใบเตย มะพร้าวอ่อนที่ขูดไว้นะคะ เกลือ แล้วก็กะทินะคะ เริ่มกันเลย โดยการเตรียมแกะถุงนะคะ บัวลอยแก้วออกเทใส่ถ้วยเตรียมไว้นะคะ เตรียมเพื่อลวกนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้เลย หลังจากแกะถุงออกมาแล้ว อันดับต่อไปนะคะ ต้มน้ำ รอจนน้ำเดือดนะคะ หลังจากนั้นก็เอาบัวลอยแก้วที่เตรียมไว้มาใส่ลงไปเลย เราลวกทิ้งไว้รอไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิกันต่อนะคะ โดยการหลักการเริ่มเปิดไฟนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไป ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือ ใส่ใบเตยนะคะ เพิ่มความหอม แล้วเราก็คนรอจนน้ำเดือดนะคะ หลังจากน้ำเดือดเราก็ใช้ใส่กะทิลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ หลังจากเราใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟนะคะ แล้วเราก็กลับไปดูบัวลอยที่เราลวกไว้นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวมาชิมนะคะ ว่าตักไปชิมว่าบัวลอยยังแข็งอยู่ไหม ถ้าไม่แข็งแล้วเหนียวแล้ว แสดงว่าสุกแล้ว แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาล้างน้ำนะคะ น้ำล้างสะอาดนะคะ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ คนๆล้างๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง รอบ สองน้ำนะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้เลยได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็เอามะพร้าวอ่อนที่เราขูดเตรียมไว้นะคะ มาใส่ได้เลย เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็คนถือเป็นการเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ บัวลอยกะทิมะพร้าวอ่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ เตรียมไปทานได้เลย เสร็จแล้วนะคะ บัวลอยแก้วกะทิมะพร้าวอ่อนร้อนๆนะคะ จะเป็นหน้าตาน่าทานแบบนี้เลย